สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มา มันอัดยังวะ <laughs> นี่แล้วก็ไปดูพี่มากพระโขนงมานะคะ แล้วก็เจอท่าเต้นไอ้กองพันใช่ปะแล้วก็ <laughs> โดนยุมาให้ทำท่ากองพัน ก็เดี๋ยวลองดู มันไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ อาจจะไม่ค่อยมัน ต้องไปทำให้เห็นกับตาถึงจะรู้เรื่องนะ ก็ลองดูกันเลย ลองลบกันสนั่นเราชายชากันปุบปับปัตตภีเฮ้น้ำลบแล้วก็เต็มที่และไม่มีช่างขีตะกะแตนตกดึกข้านั้นเปรียวน่าคิดถึงยอดรักที่งามวิไลข้าต้องละไปทันใจจะขึ้นมาสาว เอาน้ำมาคัดคัดคัดเฮ้ ทำคุโยมีดีกว่าเนอะคุโยมีน่าจะดีกว่า <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ อ๋อ Facebook เก่านะคะ โดนแฮ็ก ตอนนี้ก็เปิด Facebook ใหม่นะคะ เป็น facebook.com/idorholic ก็เป็น facebook.com/idorholic แล้วก็เป็น Twitter นะคะ ก็เป็น @ndmikki holic ค่ะ อันเก่าก็โดนแฮ็กไป กำลังพยายามเอาเฟซเก่ากลับมาอยู่ <laughs> ถ้าพยายามแล้วมันได้ก็เดี๋ยวจะรีบมาบอกแล้วกันนะ เอากองพันอันนี้ไปดูก่อน ง่วงละ บ๊ายบายละ บ๊ายบาย